เราตุยแน่เลยเฮ้ยโอ้โหสวยพอมันมีกับดักแล้วมันดูมีอะไรอาจจะดึงไม่โดนตั้งแต่แรกอะแล้วรอบเนี้ยจะดึงโดน
โอเค <laughs>
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อันติมันมีความแบบ โอเคก็เปิดคลิปก่อนนะ สวัสดีค่ะพบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ วันนี้ทรายมาที่ Overwatch นะคะ แล้วก็จะลองหมูแพทใหม่ค่ะ อ่ะ เรามีผู้ร่วมทางอีกแล้วนะฮะ
<laughs> สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มัน มันดึงแม่นขึ้นว่ะหมี หรือว่าเราดึงโดนก็ไม่รู้อะก่อนหน้านี้ดึงไม่ค่อยได้ ไม่เกี่ยวเนาะ อาจจะดึงถูกแล้ว ตัว E ตัว E นี่นี่นี่มีแท็บ มีแท็บ ดูดิ ดูดิ อยากรู้อะคือไงอะมีใครมาติดกับดักเลยดิ เธอมันยิงแรงขึ้นเว้ย ยิงแรงขึ้นด้วยอะ คิดไปเองปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันติดกับดักมันติดกับดัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสนุกสนุก ยังไงนะ กิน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 ฮิวก่อน แล้วก็ เหมือนมันยิงแรงขึ้นอะกระสุนมันอะหรือปกติมันยิงแรงอยู่แล้วอะ ไอกระสุนหกนัดของมันอะ
ยิงมันยิงแรงอยู่แล้วนะเออยิงแรงอยู่แล้วแต่มันอยู่ที่ว่าระยะถ้าคลิกซ้ายยิงไกลหรือยิงใกล้เนี่ยคลิกขวายิงไกลหรือยิงใกล้แรงนั่นแหละ
อ๋อเหรอ หรือว่ารอบ อ๋อ อ๋อไม่มีคลิกขวายิงไกลแล้ว
มันยังมันยังเหมือนเดิมไหมล่ะมัน
ขวามีแต่ฮิวอะ
ยิง
ขวามีฮิว
อ๋อเหรออ๋อ
ไม่
ไม่มียิงกระจุกแล้ว
กระจุกกระจุกคืออะไรวะ ไม่มี มีแต่ยิงยิงธรรมดากับ ดึง แล้วก็วางแท็บแล้วก็ฮิวข้างขวา ขวาฮิว ไม่มีระยะใกล้ระยะไกลนะตอนเนี้ยไม่มีให้เลือก ยิงแบบ ไอ้นี่ยิงแล้วกินยิงแล้วกินเลือดไปกินอะไร แต่ แต่ความดีใจคืออะไร มันแบบ
เออ
ดึงได้แล้วอะ โซ่ดึงได้แล้วอะ <laughs> ปกติเล็งไม่เคยดึงได้เลย
แบบล็อกล็อกเป้าเลยป้าหรือว่ายังไง
ล็อกล็อกยังไงวะปกติล็อกปะคือมันดึงแล้วมันชึบเลยอะเธออ่ะอ่ะอันนี้คือเรายิงเราดึงไม่โดนเองแหละเราอาจจะดึงไม่โดนตั้งแต่แรกอะ
อ๋ออ่ะ โอเค
<laughs> ไม่หรอกแล้วรอบเนี้ยดันดึงโดน
<laughs>
ก่อนหน้านี้ไม่เคยดึงโดนเท่าไหร่ไง <laughs> อาจจะไม่ได้ปรับหรอกแต่เราเนี่ยแหละ <laughs> ยังไงนะยังไงนะอ่ะกินก่อนกินก่อนเออแต่มันมันดูมันดูแบบไอ้นี่เดียพอมันมีกับดักแล้วมันดูมีอะไรอ่ะเธอจากคนที่เล่นจังแรดมาไงมันจะรู้สึกแบบ
โอ้โอ้
เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีตัวสไตล์แล้ว แล้วหล่น เดี๋ยว หล่นนะตะเกีย วางกับดักก่อนวางกับดักก่อน เฮ้ยไหนดูสิ อยากรู้อะว่ากับดักมันยังไง เฮ้ยโอ้โหสวยเว้ย เพราะว่าถ้ากระชากอะอติมันหายใช่ปะมาล่า เราตุยแน่เลย เราตุย
ตุยด้วย
เออแต่ตอนกระชากที่มัน ulti อะเอ่อฟาร่าไอ้ไม่ใช่ดิ ไมล่ามันมันหยุดเลยอะ ulti มันหยุด
แต่ทำไมเรารู้สึกตัวเรามันไม่ถึกเหมือนเดิมเลยวะ
ตัวอะไรวะ ปรับหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เธอต้องกางหมัดนะกางแบบว่ากางอะไรนะ กาง เรียกอะไรกางบาเรียของตัวเองเหรอเออ แต่เราว่าพอมันมี วะ มีกับดักแล้วมันโอเคอยู่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะกดผิด มาฮิวตัวเองเฉย อ้า
โอ้โห
มันมา
ไม่ไหวต้องเปลี่ยนตัว
เราต้องไม่กลัวเดี๋ยวเราเป็นแท้งเราต้องไม่กลัว เราเป็นแท้ง ยิง โอ้ยหุยหุยเธออันติมันรัวมากเลย อันติมันมีความแบบกระสุนมันมันไม่ได้ยิงแบบ เขาเรียกอะไรมันมันยิงถี่กว่าเดิมอ่ะนี่คิดไปเองหรือเปล่านะ
เริ่มก็ถี่แล้วนะ
มันถี่เบอร์นี้เลยเหรอเรารู้สึกว่าอันนี้มันถี่มากเลยอะ ถี่แบบแต่ว่าแป๊บเดียวนะหมายถึงว่าไม่นานเท่าเมื่อก่อนอะ คือมันแบบแรงเร็วแล้วก็แป๊บเดียว เรากินตลอดเวลาเลยเรากดผิดตลอดมันชินอะกับการที่มันต้องกดอะไรสักอย่าง เออแต่มันดูตายยากขึ้นอะ มีหน้าละคนชมเยอะ เฮ้ยเรามีแท้งสองคนในทีม เท่เลย
สามไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ เดี๋ยว อ๋อเธออีกคนนึงอันนี้ไม่ใช่เธอเหรอเนี่ยไลฮาร์ดอะ
ไม่ใช่
เอ้า ตัวอีไปสิตัวอีตัวอี กับดักกับดัก เออเท่ดีอะ ว้าย <laughs> ดึงได้แล้วยิงตายด้วยแหละเธอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดีดูดี ดีดูดีดูดีใช้ได้เฮ้ยเราว่า เอาดีละเอาดีด้านการเล่นหมู่ดีกว่า เจอทางที่ใช่แล้ว ว้า อ่ะอ่ะแล้วมันมันลงใครอ่ะตะเกีย
มันลงไลน์ฮาร์ด
แต่ลายฮาร์ดไม่ตุยแทงเราแข็งแกร่งยิ่งนัก
ไลน์ฮาร์ดไม่ตุย แทงเราแข็งแกร่ง
สามคน <laughs> ให้มันรู้ไปว่าเกมนี้มันจะไม่ อ้าวอ๋อรถทับรถทับอันนี้ ดูดิเดินไปไหนคนก็กลัวเปล่าหรอกคิดไปเอง เฮ้ย สนุกสนุกสนุก สนุกอีกแล้ว ขายของเก่ง เราต้องวางกับดักก่อน
อ๋อมีฮิวคนเดียวโหสุดยอด
เอ้ย ก็เราฮิวตัวตัวเองได้ด้วยแหละ เราก็เลยแบบไม่ค่อยใช้ฮิวละ
อ๋อ
เอ ไอ อะกินหมดเลยเธอ คือมันมันมือมันลั่นอะ เอ ไอ เอ ไอ ก็กิน รอบนี้ตายไป กี่ครั้งเนี่ย สองครั้ง
ไอ้กินอะไรนะ
กินได้นั่นไง กินฮิวอ่ะ กินกระบอกมันอ่ะ
อ๋อ
คือกดขวาเพื่อกินฮิวว้ายเธอ เธอได้ Play of the Game ตอนไหนอะ โอ้ยสวย โอ้ วันพันแมน <laughs> เอ้ย สวยจังเลย ดูดิไฮไลท์ เพิ่งเคยเห็นตัวเองมีไฮไลท์ด้วยอะแป๊บนึงนะ ขอพาไปดูไฮไลท์ก่อน โอ้ย สวย โอ้ย เราได้ไฮไลท์ตอนต้นเกมเลยเธอ เราดึงไอ้ตัว ลิงได้ คือลิงอ่ะ
อืม
มันกำลังจะเหินฟ้า เราดึงลิงลงมาและขอบคุณที่รับชมนะคะ วันนี้ไปละค่ะ ก็มาเพื่อรีวิว Roadhog เนาะ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าคลิปนี้ได้ต่อนะคะ เราก็จะได้ดูกันยาวๆ แต่วันนี้อ่ะ เอาขอแค่นี้ก่อน ถ้าเกิดเสียงดีก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปของซายนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ใครที่อยากดูคลิปอื่นๆนะคะ สามารถกดด้านล่างได้เลยนะ สรุปว่า Roadhog ดีงามมากนะคะ ลองไปเล่นกัน patch ใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เย้